จิบ่เฮ็ดให้เพิ่นนี่เสื่อมเสียที่ว่าความหวังเพิ่นได้ตั้งมกตั้งใจซอย
ໂດຍ.
ຕັ້ງແຕ່ມື້ນີ້ໄປນີ້ ຈິບໍ່ ອັນໃດທີ່ວ່າບໍ່ດີນີ້ ຈິປ່ຽນແປງໝົດ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງບ່າວລີອີກເຊັ່ນເກົ່າເຊັ່ນເດີມເນາະ. ຕອນນີ້ກະເຮົາຈະໄດ້ໄປເຮັດພາລະກິດຂອງເຮົາລະ ກະຄືມີຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນນະ ຝາກເງິນມາໃຫ້ກັບອ້າຍຄອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ອ້າຍຄອນຜູ້ທີ່ເພິ່ນເປັນລອຍນະ ເພື່ອວ່ານຳເອົາເງິນສ່ວນນີ້ໄປຮັກສາໃຫ້ມັນດີນະ ຮັກສາອັນປົວລອຍເນາະ ເພາະວ່າເພິ່ນເປັນລອຍ. ກະສຳລັບຄລິບຕ່າງໆຢູ່ໃນຊ່ອງຂອງຄູຄິວເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ເຫັນແລ້ວລະ ປະຫວັດຂອງເພິ່ນເປັນແນວໃດເນາະ ແລ້ວກໍລາຍລະອຽດເຮົາກໍໄດ້ສອບຖາມທາງນາຍບ້ານເພິ່ນຄືກັນເນາະ ແລ້ວກໍສອບຖາມທາງປະຊາຊົນນະ ກະປະຫວັດກໍເປັນຄືດັ່ງຄູຄິວເວົ້ານະ ເພາະວ່າເພິ່ນນັ້ນເຄີຍເຮັດແນວສິ່ງທີ່ບໍ່ດີມານະ ແຕ່ວ່າເພິ່ນກໍເລີກແລ້ວເນາະ ເພິ່ນກໍຢາກກັບຕົວມາເປັນຄົນດີເນາະ. ເຮົາກໍຢາກໃຫ້ໂອກາດເພິ່ນນັ້ນແຫຼະ ເພາະວ່າແຕ່ລະຄົນມັນກໍຕ້ອງມີເນາະ ການຜິດພາດເປັນບາງຄັ້ງບາງຄາວ. ກໍສ່ວນຕົວເຮົາກໍຮັບປະກັນແນ່ນອນວ່າແຕ່ລະຄົນນີ້ຕ້ອງມີແນ່ນອນເນາະ ການເຮັດຜິດພາດນັ້ນນະ ຕ້ອງມີເທື່ອໃດເທື່ອໜຶ່ງເນາະ ບໍ່ແມ່ນວ່າຈະດີໄປໝົດທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງດອກເນາະ. ແຕ່ວ່າກະສຳຄັນກໍຄືຈິດໃຈພ້ອມຈະກັບມາສູ້ຊົນ ແລ້ວກໍເປັນຄົນດີຕໍ່ໄປຫຼືບໍ່ນະ. ກະໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍບໍ່ເວົ້າຫຼາຍ ຢາຍກັນຫາງເນາະ ເຮົາກໍຈະໄດ້ອອກໄປຫາເພິ່ນ ເພື່ອວ່າເອົານຳເງິນໄປໃຫ້ເພິ່ນເອົາໄວ້ໄປຮັກສາເນາະ. ໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງ ເດີນທາງກັນເລີຍ.
ก็โอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้เราก็ได้เดินทางมาฮอดเฮือนของอ้ายคอนเป็นเทียมห้อยนะ เด็กน้อยก็นั่งอยู่หั่นแต่ว่าย่านหมาเนาะย่านหมากัด หมาฮ้ายเด้ตัวนี้มัน บ่ฮ้ายติ ฮ้ายเด้ <laughs> เออ สบายดีไว้นะ สบายดีเฮ็ดหยังเด้
ปอกโน
ปอกเนาะ ไปหาทางใดมา หาอยู่นี่ เออแน่นอนนะ สุมบงอยู่นี่เนาะ หาอยู่นี่ปอกอยู่นี่เนาะ <laughs> โอเคเนาะเราเข้าไปหาคอร์สเพิ่นเนาะ นั่งอยู่น้องไหมอ้าย
โอ้ย เอ้ย
สบายดีเนาะอ้ายเนาะ
เจ้า
<laughs> เป็นอะไรช่วงนี้เฮาเฮ็ดให้แล้วละทางให้น่ะ
ทางแล้วแต่จุดบ่ไหม้
จุดว่าไม่
เออ
ฝนตกแน่เนาะ ฝนตกในช่วงนี้
ไม้บางบอนปกพุ่นปกพี่แล้ว
โอ้สิได้5คืนเนาะเนาะ
เจ้า
เอื้อยไปทางใดก็
นี่
อ๋ออยู่ในเนาะ <laughs> เอื้อยบ่ได้ไปให้มื้อนี้นะ
อีแม่บ่มาบ่มีคู่เมื่อ
โอ้ บ่มีครูเมือเนาะผู้เดียวเนาะ อันนั้นลูกอ้ายสองคนน่ะ
เจ้า
โดยสบายดีอ้าย สบายดีเพิ่นได้
ไป
<laughs> เป็นอะไรอัน ได้ข่าวอัน
มันสิเบื่อให้ออกได้
ว่าสิตั้งเฮือนนี่บ่ได้ตั้งอ่ะ
พอ
คนนอนไปทั่ว
ที่เจ้าอิที่เจ้าว่าบ่อนใดก็ที่เจ้ายังเอาเหนี่ยวยังเรียนเฮาอยู่
อ๋อ
แต่ว่าไทบ้านเพิ่นบ่พอใจญ้อนว่า เพิ่นมาซอยน้องนี่
อ๋อ
หลายคนเพิ่นก็ แบบบ่อยากพอมกพอใจนี่ คนเฮา
โดย
เกิดมามันก็ต้องมีผิดพลาดกันดามเทื่อ
โดยโดย
มันก็ให้โอกาสกันแด่จักเทื่อ
โดย
มันก็บ่ให้โอกาสกันจักหน่อยนี่
โดย
แต่ ไปปลุกอยู่ฮัดคำนั้นที่เจ้าแต่บ้านคำมันก็ว่าบ่ให้อยู่
โดย
มาปลุกอยู่ปักหาดนั่นก็ อันน่ะเฒ่าแก่ที่เจ้าสองสามคนที่คัดค้านว่า บ่ให้อยู่
อ๋อ
เพิ่น ที่เจ้าเอาเหนียวในบ้านที่เจ้าก็ซอยแท้ซอยว่าเอา
อ๋อ ก็คือเพิ่นก็ยังสิรอแล่นช่วยเนาะเว้าช่วยซะเนาะ ประวัติของเฮาเรื่องอดีตของเฮานี่ก็ยอมรับแท้เนาะเฮาเป็นคนแบบนั้นเนาะ เว้าได้ว่าคนบ่ดีแหละเนาะยอมรับเนาะ
น้องตั้งแต่น้อยใหญ่มานี่ก็ผิดแต่เทื่อเดียว
โอ้เทื่อเดียวเนาะ
เทื่อเดียว
ก็มีประวัติแบบนั้นแต่ว่า
ก็ลักสองเทื่อสามเทื่อบ่เห็นไผว่า
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่เฮาก็พร้อม
ไปซอกลัก
ก็พร้อมที่จะกลับมาเป็นคนดีเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
พร้อมว่าได้
เขาก็บ่ฮับมันมาป้ามันไป
ให้สัจจะนำเอาเนี่ยว่าสิเปลี่ยนสิแปลง
โดย
บ่เฮ็ดคือเก่าคือหลัง
โดยโดย
ขอให้ลูกมันได้เข้าโรงเรียนอยู่บ้านอยู่ช่องนำเพิ่น
โดยโดย
แม่นว่าเรื่องว่าลักเป็ดลักไก่ลักอันนี้ลักอันนั้นมันต้องบ่เฮ็ด
โดยโดย
ม่วนอันเทื่อเดียวได้ไปนำเข้าบ้านใต้นี่นะ
โอ้ โดย ก็ขอแต่สังคมให้โอกาสเทื่อนึงเนาะ ให้โอกาสเทื่อนึงเฮาก็พร้อมจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะเป็นคนดีเนาะ สำหรับเฮานี่เฮาก็ให้โอกาสมาหลายคนเฮานี่ เรื่องความผิดพลาดนี่ แต่ละคนมันมีหมดเนาะ ตัวเฮาเองเฮาก็บ่รับประกันว่าเฮานี่เคยดีตลอดมาเฮาก็มีครั้งใดครั้งหนึ่งที่ผิดพลาดคือกันเนาะอ้ายเนาะ คนแต่ละคนมันต้องมีหมดแหละเนาะ แต่ว่าก็อยากเรียกร้องให้ทางสังคมให้โอกาสเฮาแด่เนาะ
บ่มักให้อยู่บ่มัก
เพิ่นก็
เมียบ่ดี
บ่พอมกพอใจย้อนว่า ผู้อื่นละบ่ซอยมาซอยน้องก็น้องก็หลายปีก็บ่เคยว่าสิ ลักพุ่นลักพีจะกินมะเขือมะเขือก็ปลูกเอา
โดยโดย
ก็พาลูกพาเต้าเอาไปนั่งค่ายอยู่ทางรถ
โดย
บางเทื่อได้ค่ายก็ มาบางเทื่อบ่ได้ค่ายก็เอากลับ
โดย
แต่น้องเป็นห่วงลูกสองคนนี้เพิ่นยันลูกสองคนนี้บ่ได้เข้าโรงเรียนเข้าให้อยากอยู่บ้านอยู่สองซื้อ
โดย
ตัวน้องนี่ อยู่ป่าอยู่ภูซ้ำนั้นน้องก็บ่ว่าหยังแหละ
โดยโดย
อยากให้ลูก
เพราะว่าเป็นห่วงอนาคตเขาเนาะย่านเขาบ่ได้เรียนบ่ได้หยังแล้วย่านสิบ่มีอนาคตนะเนาะอย่างขี้ลายก็เข้าเรียนมีวิชาชีพก็พอไปนำหมู่นำครูเนาะ แม่นเนาะแม่นเนาะเป็นห่วงก็เด็กน้อยเนาะสองคนนี่ ปอกน้อยอยู่หั่น
ก็ขอให้โอกาสน้องแด่
โดย
เทื่อครั้งก่อนมันบ่ดีบางเทื่อเทื่อนี้มันสิดีฮู้
โดย
ลองให้โอกาสเบิ่งคนเฮาบ่ให้โอกาส กันมันก็บ่ดี
ก็เดี๋ยวนี้อันสำหรับ เฮากับครูคิวเนาะที่มานะกับ FC ที่เบิ่งนี่90%เพิ่นก็จะให้โอกาส ໃຫ້ໂອກາດອ້າຍ ໃຫ້ສູ້ຊີວິດຕໍ່ໄປນະ ແຕ່ວ່າມັນກໍມີ 10% ທີ່ວ່າພະຍາຍາມເອົາອະດີດຫັ້ນມາເປັນບັນຫານະ ກໍຄືຄົນຢູ່ໃນບ້ານແຕ່ລະບ້ານນະເນາະ ເຮົາໄປຊື້ດິນນະເນາະ ອັນນີ້ກໍເພິ່ນກໍເອົາອັນນັ້ນມາຕັດສິນບັນຫາ ເພິ່ນຮູ້ຈັ່ງໃດຮູ້ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເຫດຜົນຂອງເພິ່ນເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາກໍຢາກຂໍນຳເພິ່ນນັ້ນແຫຼະເນາະ ໃຫ້ເຫັນອົກເຫັນໃຈເຮົາເນາະ ເພາະວ່າເຮົາກໍຍັງມີລູກສາວສອງຄົນນັ້ນ ຢາກໃຫ້ລູກສາວຫັ້ນເຂົ້າໂຮງຮຽນເນາະ. ແລ້ວດຽວນີ້ອັນດິນຢູ່ບ້ານເຮົານີ້ໄປຊື້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງຈະລົມກັນຕື່ມເນາະ.
ຊື້ ແຕ່ວ່າມີຄົນເຖົ້າແກ່ທີ່ເຈົ້າຄັດຄ້ານວ່າບໍ່ໃຫ້ຊື້.
ອໍ
ມີບາງຄົນຊື້.
ໂດຍ.
ມີລຸງໜຽວກັບອັນນ່າ ປ້າຟອງຊື້ ແຕ່ທຳມະດາມານີ້ພໍ່ນ້ອງຢູ່ປາກຫາດເນາະ ແຕ່ນ້ອງນີ້ຈະມຶງພໍ່ນ້ອງ ພໍ່ນ້ອງກໍເຖົ້າກໍແກ່ ເຂົາກໍມີລູກຫຼາຍຄົນ.
ໂດຍ.
ນ້ອງກໍກັບເມຍນີ້ກໍ ເມຍກໍລູກກຳພ້າກຳພ້ອຍ ບໍ່ມີພໍ່ມີແມ່.
ອໍ
ບ້ານໝົດ ພໍ່ເຖົ້າກໍເສຍໄປປີແລ້ວປີກ່ອນ ແລ້ວກໍນ້ອງເມຍຫັ້ນກໍລົດຢຽບຕາຍຢູ່ອັນນ່າ ບ່ອນເດີ່ນບ້ານໄຊອຸດົມ.
ອໍ ໂດຍ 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 ເນາະ.
ແລ້ວກໍ
ຢຽບຄົນຕ່ຳຫັ້ນກໍມັນລຸກມັນກັນພຽງອະ ຢູ່ຫັ້ນນະ.
ໂດຍ ໂດຍ ໂດຍ.
ພໍ່ເຖົ້າເສຍແລ້ວກໍຢູ່ປາງທອງກໍບໍ່ມີດິນມີດອນຫຍັງ ສູ່ຄົນສູ່ເອົາກັນກໍທຸກກໍຍາກ ກໍພໍ່ແມ່ໄດ້ໃຫ້ດິນບ່ອນດຽວນີ້ກໍພາກັນໜີມາຢູ່ປ່າພີ້ ລ້ຽງລູກລ້ຽງເຕົ້າຢູ່ປ່າພີ້ຈົນເຖົ້າ ລູກໃຫຍ່ຢູ່ປ່າພີ້.
ໂດຍ ດຽວນີ້ອັນຢູ່ເຂດລອບໆນີ້ມັນດິນເຮົາເນາະນີ້ເນາະ. ບ່ອນເຮົາຕັ້ງຖຽງນີ້ເນາະ.
ແມ່ນແຕ່ອ້ອມນີ້.
ແມ່ນອ້ອມຄາຮົ້ວເນາະ ມີແຕ່ຢູ່ພີ້ ກໍເລີຍວ່າມາຕັ້ງຢູ່ພີ້ເນາະ.
ເຈົ້າ.
ຢູ່ບ້ານແທ້ບໍ່ມີເລີຍເນາະ. ຖ້າວ່າເຮົາຊິໄປຢູ່ນຳພໍ່ແມ່ ແຕ່ວ່າພໍ່ແມ່ໄປຢູ່ໄດ້ຊົ່ວຄາວນັ້ນຕາມເບິ່ງເນາະ ເວລານ້ອງນຸ່ງເຈົ້າກັບມາເນາະ ກໍຊິໄດ້ອອກເນາະ ເພາະວ່າຢູ່ນຳກັນຫຼາຍຄອບຄົວມັນກໍຊິບໍ່ລອດເນາະ ບໍ່ໄຫວເນາະ. ເພາະວ່າອີກຢ່າງກໍຕາມທີ່ເບິ່ງອັນເຮືອນຫຼັງນັ້ນນີ້ເປັນນ້ອງຊາຍເຈົ້າວ່າຕັ້ງອະ?
ພໍ່ກັບແມ່ນ້ອງຊາຍ.
ອໍ ເພິ່ນມີສ່ວນຮ່ວມເນາະ. ກໍເລີຍວ່າເຮົາກໍໄປຢູ່ກໍ ອັນພໍ່ແມ່ນີ້ກໍຢາກໃຫ້ຢູ່ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ແຕ່ໄປເວລານ້ອງຊາຍມາເນາະ
ນີ້ ຍັງນ້ອງຊາຍອັນສາມຄົນ.
ອໍ
ມັດຢູ່ນຳກັນ ເຂົາໃນເຮືອນຫັ້ນເຂົາກໍບໍ່ດຶກຖືກກັນ.
ແມ່ນແຫຼະ ອັນແນ່ນອນແຫຼະນີ້ ຫຼາຍໆຄອບຄົວຢູ່ນຳກັນນີ້ບໍ່ຖືກກັນນະ.
ອ້າວ ມັນມັດອັນມາມືໄວ້
ເພາະວ່າຍຸກນີ້ມັນເປັນຍຸກອັນນ່າເສດຖະກິດເນາະ ຫຼາຍໆຄອບຄົວເອົາໄປຊື້ເຂົ້າເດ້ ໄປຊື້ຂອງກິນເດ້ນີ້ ຕ້ອງນິ່ງຫາກັນເດ້.
ຫຼາຍສາຍ.
ອັນນີ້ກໍຮູ້ດີແຫຼະ ເພາະວ່າຫຼາຍໆຄອບຄົວມາຢູ່ນຳກັນນີ້ ຖ້າບໍ່ແມ່ນພໍ່ກັບລູກນີ້ ຄອບຄົວພໍ່ໜຶ່ງກັບຄອບຄົວລູກ ຄອບຄົວດຽວນີ້ຢູ່ນີ້ໄດ້ເນາະອ້າຍເນາະ. ແຕ່ວ່າອັນນີ້ນ້ອງຊາຍກໍມີເມຍ ນ້ອງສາວກໍມີຜົວ ຈັ່ງນີ້ມາຢູ່ນີ້ບໍ່ຖືກເລີຍ <laughs> ໃຜຄືກັນແຫຼະເນາະ ຢ່າວ່າແຕ່ເຮົາແຫຼະ ໃຜຄືກັນແຫຼະ.
ชิ้นนิ่งกันเอานี่อันนั้น
หลายคนน่ะเอาลูกเอาเมียเมียเข้าบ่ถือกันมาอยู่นำกันนะหั่นน่ะ
แม่นแหละแม่นแหละ
ก็มีคันผู้ฮักกันก็มี
โดย
จะแต่เฮานี่โอ้เฮานี่
ลูกจูตูบอยู่ใต้อัน
เมียน้องเฮานี่
เครื่องห่มเครื่องนอนบ่มีลูกสาวผู้กกแนวจูด
เส้นมักข่อย มันเมียเก่ามันแท้มันก็มักข่อยโอ้
อ๋อ
จูดก็พากันนอนเปื่อยละลาเด้อ
เมียเดี๋ยวนี้น่ะ
ผู้นี้อินดูก็เอามาให้ผู้นั้นอินดูก็เอามาให้
นัดว่ามาเฮือนว่าบ่ให้เพิ่นมาเฮือน
อ๋อ
จูดมันตุกตากัน
มันแม่นจะได้ก็ลูกจูด เด็กน้อยติ ตอนที่มีเขามีตู้อยู่ใต้เพิ่น แล้วบัดนี้ลูกจูดเครื่องเฮือนใหม่หมด
ไม่
ไม่หมดเฮานอนนั่นล่ะเอ้ยจะว่า
เลื่อยยัง
ผู้ใดก็จูดน่ะ
เข้าแต่ก็ยัง
ผู้นั้นน่ะผู้เอื้อยเนาะ
อีนางนี่ยังน้อย
<laughs> เนี่ยผู้นั้นน่ะผู้เอื้อยเนาะ
ยังเดือนห้านี่แหละ
<laughs> ยังน้อยเนี่ยลิ้นไฟเอาเนาะ
ปะทับอาบน้ำอาบน้ำแล้วค่อยไปตักน้ำห้วยมาอาบพอมันอาบ
อื ม
เฮาอย่างแป้งเอาทุกไม้แป้งเอาทุกมุงฟ้าจะมีมันบ่ทันแล้ว
โดย
แล้วว่า อาบมันเข้าในตู้ก่อนแล้วค่อยยังอาบอีน้อยนี่มันยังมันคานได้มันยังบ่ยังเทื่อ มันเข้าในตู้มันแทะใต้เทียนโอ้มันเบ็ด ไม้ยาหั่นเป็นจุดเทียนหั่นแล้วก็จุดใส่ไม้ยาหั่น
อ๋อ
ค่อยเห็นมันให้เบิ่งปลาไฟขึ้นหลังคาพุ่นแล้วเอาเครื่องมายังบ่ได้ได้ถือท่องผ้าห่ม
โอ้หยาคายแน่ความไวสุดแลเนาะหยาวายอะนะ
อยู่ผู้เดียวได้ บอกพอมันลุกเอารถไอ้ปิ้งมาเป้งหนทางเฮือนมาไว้รถตู้เผารถจักรเกือบมือมันไหม้เอาแต่รถนั่นได้อยู่ในนอกไปมือมันไหม้ค่อยเอาแท้เอาฟ้าค่อยบ่ไหม้
<laughs> ตอนนั้นอ้ายก็ยังบ่ได้เป็นแบบนี้ติ
บ่
ยังดีเนาะ
ยังดีก็
เฮ็ดไปเฮ็ดมามันนอน
อืม
พอคุ้มเช้าคุ้มแลง
ตุ๊บเทงหั่นบ่มีหยัง
ยามนั้นก็พอ
มันนอนซักละละโอ้ยจะว่า
บางมือก็คาดบางมือก็บ่คาด
ซักบ่มีหยังบ่มี
ยามมาคาดยามที่ว่าเฮ็ดบ่ได้ไปบ่เป็นจังนี้
โดยโดย
กับเมีย กับลูก
เขาบ่คาก็
ยามน้องนี่
เอาเครื่องเก่ามา
เป็นร้อย อยู่พุ่นนี่
เป้าหนึ่งมาให้
ลูกเมียอยู่ป่านี่ได้ฮอดปีปลายเท้าน้องออก
อ๋อ
ลูกเมียพากันอยู่นี่
เนาะ
บ่ได้มืออยู่บ้านน่ะเพิ่นบ่มีดินเนาะ รอท่าแต่ว่าน้องออก
โดย อันขอ
น้อง
ค่อยมัน
อนุญาตถามเนี่ยอ้ายไปอยู่คุกนี่จักเดือนก็
ฝากอีนางหั่นอยู่ ห้องเรียนอยู่คุณแล้วมันก็ใกล้
ปีปลาย
ปีปลายเนาะแล้วลูกเมียนี่อยู่ป่าจังนี้เลยอยู่ท่าอ้ายนี่น่ะ
นี่
โอ้ จนอ้ายออกมาเนาะ
เนาะยังว่าปะเมียบ่ได้ว่า
โดย
เมียแก่ปานใดก็ ปะบ่ลงยันว่าเคยทุกข์มานำกัน
โดยเคยอยู่เคยกินเคยทุกข์เนาะทุกข์ส่ำใดก็เบิ่งแยงกันเนาะ
การพ่อเมียกันอันเรื่องผิดเรื่องเที่ยงมันก็มีการมีผิดมีพลาดนั่นแหละ
โดย โดย
ก็มีการผิดการเที่ยงพ่อเมียกันบ่เที่ยงกันมันก็บ่ดี
โดยโดยแม่นแหละเพื่อให้เฮ็ดให้ครอบครัวเรามัน มีความมั่นคงหลายขึ้นนั่นแหละเนาะ ก็เป็นได้อ้ายอัน ສຳລັບອັນນ້ອງເອົາເງິນໃຫ້ສຸດແລ້ວ ອ້າຍກໍໄດ້ໄປຫາໝໍຕິ? ໄປເນາະ. ອໍ ໂດຍ ໂດຍ ກໍຍັງຊິໄດ້ໄປສັກຕື່ມຕິ? ໄປເນາະ. ກໍເຫັນອັນນ່າ ຄູຄິວເພິ່ນມາວ່າຊິຕັ້ງເຮືອນ ເຫັນຍົກເລີກຫັ້ນນະ ວ່າຊິໄປຊື້ໃໝ່ ກໍເລີຍວ່າ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຢາກເຂົ້າມາຫາອ້າຍຫັ້ນແຫຼະ ມາໃຫ້ກຳລັງໃຈຫັ້ນແຫຼະເນາະ. ບໍ່ຕ້ອງຄິດນີ້ຄິດນັ້ນ ເຖິງວ່າຄົນອື່ນຈະເບິ່ງເຮົາແນວໃດກໍຢ່າ ອະດີດມັນເປັນແນວໃດກໍໃຫ້ມັນແລ້ວໄປຊະເນາະ ໃຫ້ເຮົາເລີ່ມຕົ້ນໃໝ່ ໃຫ້ເຮົາຕັ້ງຈິດຕັ້ງໃຈໃໝ່ນະ ເປັນຄົນດີຫັ້ນນະ ບັດນີ້ນະເນາະ. ກໍມື້ນີ້ນ້ອງຈະເອົາເງິນມາໃຫ້ໄປຫາໝໍຕື່ມເນີ ໄປໄວ້ໄປສັກຢາຕື່ມຫັ້ນແຫຼະເນາະ ເພາະວ່າສຸດແລ້ວເຮົາກໍມາໃຫ້ ແລ້ວກໍຄິດວ່າຊິໝົດແລ້ວແຫຼະ ໄປເທື່ອໜຶ່ງກໍໄດ້ສ່ຳນັ້ນເນາະ. ເນາະ ກໍຄືເຮົາຈະໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນ ເປັນເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນແຫຼະເນາະ 700,000 ເອົາອ້າຍ. ເຈົ້າ ກໍຄືເງິນສ່ວນນີ້ຫັ້ນເປັນເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດ ເພິ່ນຝາກມາ ເພິ່ນເອົາໃຫ້ອ້າຍໄວ້ໄປຫາໝໍແຫຼະ. ເຈົ້າ ຂໍມອບຂອບໃຈເພິ່ນເດ້.
ຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເຖົ້າແກ່ໃຈບຸນເພິ່ນ ທີ່ວ່າໄດ້ຊ່ວຍເຫຼືອນ້ອງມາຕະຫຼອດ ຫຼາຍຄັ້ງຫຼາຍທີເນາະ ນ້ອງກໍບໍ່ມີໂອກາດວ່າຈະໄດ້ຕອບແທນບຸນຄຸນເພິ່ນ ນ້ອງກໍຈະບໍ່ລືມ
ໂດຍ
ບໍ່ລືມບຸນບໍ່ລືມຄຸນ ເພາະວ່າຂໍໃຫ້ເພິ່ນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ອາຍຸໝັ້ນຍືນຍາວ ຢ່າໃຫ້ເຮັດຫຍັງກໍໃຫ້ມັນຮັ່ງມັນມີເກີນໜ້າ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍໄປໜ້າຕິກໆ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ໄດ້ເຈັບໄດ້ແສບຫຍັງ.
ໂດຍ.
ໃຫ້ອາຍຸໝັ້ນຍືນຍາວ ໃຫ້ສຸຂະພາບແຂງແຮງ ໃຫ້ໄປແມ່ນປ່ອງນ້ອງແມ່ນຄອນ.
ໂດຍ ສາທຸເນາະ. ເອື້ອຍ ຂໍມອບຂອບໃຈເພິ່ນໄດ້ເອື້ອຍ. ເຈົ້າ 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 ນາງມາພີ້ໄວ້ ຂອບໃຈເພິ່ນໄດ້ໄວ້.
ມາພີ້ໄວ້ລູກ.
ເອົາໄວ້ ນາງພີ້ໄວ້ ຂອບໃຈເພິ່ນໄດ້.
ນາງນ້ອຍ
ເດັກນ້ອຍນະ ເພິ່ນຫາໜໍເພິ່ນ
ມາພີ້ໄວ້.
ເພິ່ນອາຍນະ ບໍ່ມາແລ້ວເນາະ. <laughs> ກະເດີ ວ່າຊັ້ນກໍນຳເງິນນີ້ໄປຮັກສາຕື່ມ ເພື່ອວ່າຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ອັນເຮົາຫັ້ນກັບມາເປັນປົກກະຕິແຫຼະ ຈຶ່ງຈະສາມາດເບິ່ງແຍງລູກກັບເມຍໄດ້ເນາະ. ນາງຂອບໃຈເພິ່ນໄດ້ໄວ້.
ຂອບໃຈເດ້.
ເພິ່ນເອົາເງິນໃຫ້ພໍ່ນະ.
ຂອບໃຈເພິ່ນເດ້.
ຂອບໃຈ
ນົບໄວ້ ຕອກໄວ້.
ໄວ້ ນາງນ້ອຍ.
ໃຈແມ່ນ້ອຍ ຂອບໃຈແມ່ ຂອບໃຈ.
ຄຳຮູ້ເນີ
ຂອບໃຈຫຼາຍໆ ສາທຸ. ໂອ້
ຄຳຮູ້ເນີ ບໍ່ຕ້ອງດື້ເນີ. ເນາະ ກໍຄືເພິ່ນກໍເປັນຫ່ວງເປັນໃຍນຳອະນາຄົດສອງຄົນເດັກນ້ອຍນີ້ແຫຼະ.
ນ້ອງໃສ່ອົກຊີຢູ່ໂຮງໝໍເມືອງຫ້ວຍຊາຍ ອີນີ້ ໂອ້ ເມື່ອມ້ຽນຂີ້ມ້ຽນຍ່ຽວຍາບ
ອໍ
ອາບແດ່.
ໂດຍ.
ເມື່ອມ້ຽນຂີ້ມ້ຽນຍ່ຽວ ແຕ່ເອົາມືນີ້ຕັກເຂົ້າກິນກໍບໍ່ໄດ້ ກໍມັນປ້ອນ.
ໂດຍ.
ມັນປ້ອນແລ້ວກໍອາບນ້ຳອາບໃນ ມັນກໍກຸມເອົາໃສ່ລໍ້ ແລ້ວກໍຍູ້ໄປ ແລ້ວກໍຍາບໄດ້ກໍແກ້ເສື້ອອອກ ແລ້ວກໍຈຸບນ້ຳເຊັດ ເຊັດ ເຊັດ ເຊັດໃຫ້.
ອໍ
ອີນີ້ເອົາເມືອຢູ່.
ກໍນັ້ນແຫຼະເນີເອື້ອຍນະ ເພິ່ນກໍຢາກໃຫ້ອັນນ່າ ອ້າຍຫັ້ນກັບມາເປັນປົກກະຕິຫັ້ນແຫຼະ ເພື່ອວ່າຈະເບິ່ງແຍງເອື້ອຍແດ່ ແລ້ວກໍເບິ່ງແຍງອັນລູກແດ່ເນາະ ເອົາເງິນນີ້ໄປຫາໝໍຕື່ມ. ກໍສຳລັບເລື່ອງອະດີດ ເລື່ອງຄຳຄົນຫຼາຍໆຄົນເວົ້າເນາະ ໃຫ້ເຮົາເນາະ ກໍເກັບມັນມາຄິດຫັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຕ້ອງໄຕ່ຕອງເອົາ ມື້ນີ້ເຮົາບໍ່ດີແລ້ວ ຕໍ່ໄປເຮົາກໍພະຍາຍາມເຮັດໃຫ້ມັນດີກວ່າເກົ່າເນາະ. ຂໍໃຫ້ອັນນ່າເຮົາຫັ້ນມີສຸຂະພາບແຂງແຮງ ກັບມາເປັນປົກກະຕິໄວເດີ. ແລ້ວກໍອີກຢ່າງກໍຂໍໃຫ້ເຮົາໄດ້ສ້າງເຮືອນຢູ່ທີ່ບ້ານເຮົາຫັ້ນ ເພື່ອໃຫ້ເດັກນ້ອຍນີ້ໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນເນາະ. ເຈົ້າ ເຈົ້າ ບໍ່ຊັ້ນກໍເຮົາຈະໄດ້ຂໍຕົວກັບກ່ອນນະ. ເຈົ້າ.
ນະ
ໂດຍ.
ຂໍນະຂອບໃຈເພິ່ນ ອັນເຖົ້າແກ່ໃຈບຸນເພິ່ນວ່າ ທີ່ບໍ່ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນຜິດຫວັງ ທີ່ວ່າຊ່ວຍເຫຼືອ ທີ່ບໍ່ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ເສື່ອມເສຍ.
ໂດຍ.
ທີ່ໃຫ້ຈື່ຄວາມທີ່ວ່າ ວ່າແມ່ນລູກກໍວ່າແມ່ນ.
ໂດຍ.
ທີ່ຮ້ອງເຖົ້າແກ່ໃຈບຸນເພິ່ນວ່າແມ່ນພໍ່ກັບແມ່.
ໂດຍ ແມ່ນລະ. ໂດຍ.
ທີ່ບໍ່ເຮັດໃຫ້ເພິ່ນນີ້ເສື່ອມເສຍ ທີ່ວ່າຄວາມຫວັງເພິ່ນໄດ້ຕັ້ງມົກຕັ້ງໃຈຊ່ອຍ.
ໂດຍ.
ຕັ້ງແຕ່ມື້ນີ້ໄປນີ້ ທີ່ບໍ່ ອັນໃດທີ່ວ່າບໍ່ດີນີ້ ຊິປ່ຽນແປງໝົດ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຢາກເພິ່ນເຫັນ.
ໂດຍ.
ຂໍຂອບມົກຂອບໃຈຫຼາຍໆ.
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາເນາະ ວ່າຊັ້ນກໍອ້າຍເພິ່ນກໍໄດ້ຮັບປາກແລ້ວເນາະ ວ່າຈະກັບມາເປັນຄົນດີເນາະ. ກໍເຮົາກໍຈະຖ້າເບິ່ງໃນຕໍ່ໄປວ່າເຮົາຈະສາມາດສ້າງເຮືອນໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ຫຼືບໍ່ ຢູ່ໃນບ້ານຫັ້ນເນາະ. ກໍຢາກໃຫ້ໄດ້ເຮືອນນັ້ນແຫຼະ ຂໍໃຫ້ເດັກນ້ອຍນີ້ເຂົ້າໂຮງຮຽນເນາະ. ບໍ່ຊັ້ນສຳລັບມື້ນີ້ເຮົາກໍຈະໄດ້ກັບກ່ອນເດີ.
ເຈົ້າ.
ຂໍໃຫ້ເຮົາຢູ່ດີມີແຮງ ໃຫ້ຫາຍໄວໆນະ ເອົາເງິນນີ້ໄປຮັກສາຕື່ມ. ເຈົ້າ. ພໍດີວ່າເພິ່ນຝາກມາ ເຮົາກໍເລີຍມາໃຫ້ຕໍ່ເນາະ. ເອົາເອື້ອຍ ເຮົາກັບກ່ອນເດີ. ນາງກັບກ່ອນເດີນາງເດີ. ບາຍບາຍ ມັນນຶກເປັນບໍ່?
ໄປແມ່ ບາຍບາຍ ຕານີໂອ ບາຍບາຍແມ່.
ໄປ
ເຮົາກັບກ່ອນຊັ້ນນະ. ກໍໂອເຄເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ເຮົາກໍໄດ້ມາຫາເຮືອນອ້າຍຄອນເພິ່ນເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ກໍຄືນຳເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຫັ້ນມາໃຫ້ກັບອ້າຍໄວ້ໄປຮັກສາຕົວຢູ່ໂຮງໝໍເນາະ ໄວ້ໄປສັກຢານະ ເພື່ອວ່າຂໍໃຫ້ປາຕິຫານມີຈິງເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ອ້າຍເພິ່ນກັບມາເປັນປົກກະຕິເນາະ ເພື່ອວ່າເບິ່ງແຍງຄອບຄົວແລ້ວກໍລູກນ້ອຍຫັ້ນນະ ກໍສົງສານລູກເພິ່ນ ລູກເພິ່ນມີສອງຄົນເນາະ ເປັນຜູ້ຍິງ ອີກຢ່າງກໍມາຢູ່ປ່າຢູ່ດົງອີກເນາະ ຢາກໃຫ້ເພິ່ນໄດ້ເຂົ້າໂຮງຮ່ຳໂຮງຮຽນແຫຼະ ເພື່ອວ່າອະນາຄົດເນາະ ມັນເວົ້າບໍ່ໄດ້ຍັງຍາວໄກເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າຫາກວ່າມີຄວາມຮູ້ຕິດຕົວໄປ ມັນກໍກິນບໍ່ໝົດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ວ່າບໍ່ເຮັດອັນໜຶ່ງບໍ່ໄດ້ກໍເຮັດອັນໜຶ່ງຫັ້ນນະ ຢາກໃຫ້ເດັກນ້ອຍຫັ້ນເປັນແບບນັ້ນ. ຖ້າຫາກວ່າບໍ່ໄດ້ຮ່ຳບໍ່ໄດ້ຮຽນ ກໍຄືບໍ່ມີຄວາມຮູ້ຫຍັງ ກໍອະນາຄົດກໍມືດເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ນາກໍບໍ່ມີອີກ ເຮັດໄຮ່ຕື່ມ ກໍລຳບາກຄືເກົ່າຄືເດີມຫັ້ນແຫຼະ. ກໍສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ກໍຢາກໃຫ້ພີ່ນ້ອງພິຈາລະນານຳກັນເນາະ. ສຳລັບອ້າຍເພິ່ນກໍ ຢັ້ງຢືນກັບເຮົາເນາະ ຮັບປາກກັບເຮົາວ່າຈະກັບມາເປັນຄົນດີເນາະ. ເລື່ອງອະດີດກໍເປັນຄືແຕ່ລະຄົນຮູ້ຫັ້ນແຫຼະເນາະ ອ້າຍຄອນເນາະ ເຮົາກໍຮູ້ຄືກັນ. ແຕ່ວ່າການໃຫ້ໂອກາດຄົນນີ້ມັນເປັນບັນຫາສຳຄັນເນາະ ຂຶ້ນກັບເພິ່ນວ່າເພິ່ນຈະກັບມາເປັນຄົນດີແທ້ໆນະ. ເພິ່ນກໍຢາກໄດ້ໂອກາດເນາະ ຂໍພຽງໂອກາດຄັ້ງໜຶ່ງໃນຊີວິດເນາະ ທີ່ຈະກັບມາເປັນຄົນດີ ກະເພິ່ນກໍຂໍນຳເຮົາເນາະ. ກະໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ເຮົາກໍໄດ້ຊ່ວຍເພິ່ນໄປ ເອົາເງິນໄວ້ໃຫ້ເພິ່ນຫັ້ນ ໄວ້ໄປສັກຢາເນາະ ເພື່ອວ່າໃຫ້ກັບມາເປັນປົກກະຕິນະ. ກໍເປັນເງິນຂອງຜູ້ໃຫຍ່ໃຈບຸນຫັ້ນແຫຼະ ຢູ່ທາງຕ່າງປະເທດເນາະ. ກໍຕ້ອງຂໍຂອບອົກຂອບໃຈເພິ່ນ ກໍຂໍໃຫ້ເພິ່ນຢູ່ດີມີແຮງ ປາສະຈາກໂລກໄພໄຂ້ເຈັບເນາະ. ສິ່ງທີ່ເພິ່ນໃຫ້ມາມື້ນີ້ ກໍຂໍກັບໄປຫາຕົວທ່ານຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເນາະ ສາທຸ. ໂອເຄພີ່ນ້ອງ ສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ເຮົາກໍຕ້ອງຂໍຕົວລາໄປກ່ອນ ແລ້ວພົບກັນໃໝ່ໃນຄລິບຕໍ່ໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ສ່ວນວ່າຈະເປັນຄລິບໃດ ແລະ ຢູ່ໃສ ກໍຢ່າລືມຕິດຕາມ ແລ້ວກໍໃຫ້ກຳລັງໃຈກັນຄືເກົ່າ. ສຳລັບຄລິບນີ້ຂໍຂອບໃຈ.